สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกม Roblox ในวันหยุดกันนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม หนีออกจากบ้านพิซซ่าไม่เอา อะไรดี อ่า นี่ไง หนีออก คาร์นิวัลแห่งความน่ากลัว ฟิง อยู่นะครับ วันนี้ผมใช้ตัวละครผอ ตัวละครนี้หรอ ไม่ได้ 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 ตัวละครนี้มันอ้วนไป ออกก่อน ออกก่อนนะ ออกก่อน ฮะ เอาตัวนี้ดีกว่า อ้าว แล้วทำไมฉันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเรียกเปลี่ยนยังไงเนี่ย ปรับแต่งเนาะ เอาก็ซื้อแล้วไม่ใช่เหรอ เอาซื้อแล้วใช่ไหม นี่ มาแล้ว จะเล่นอันนี้ก่อน นี้ว่าวิธีแห่งความน่ากลัว ชิง สวัสดี สวัสดี ฉันคือมนุษย์ไม้ ก่อน มนุษย์ฉันคือมนุษย์ไม้ผู้เท่ อลังการงานสร้าง กำลังจะมุ่งไปสู่ แดนสนธยา ไปได้ ทำไมหมาเห่าจังเลยวะ ไปได้ นี่ โอ้ น่ากลัวจังเลยอ่ะ อืม ที่นี่ที่ไหน น่าจะเป็นสวนสนุกร้าง เว้ย น่ากลัวจังเลย โอ้ ด่านแรกมาก็เจอลาวาเลยเว้ย ว้าว เอาใหม่ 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 อ่ะ มีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยเว้ย แต่ไม่รู้จักกัน โอ้ ไป ไปได้ ไปเลย มันไปเร็วจังวะ โอ้โห ดูสิ สูงลิบเลยอะ ข้างล่างมีอะไรเนี่ย ฟันปีศาจ นี่เราต้องระวังนะเนี่ย ต้องระวัง ต้องระวังการเดินทาง โอ้โห ทำไมน่ากลัวจังวะ โอ้โห ดูสิ โอ้โห โอ้โห เสียวสันหลังวาบเลยอะ วาบ อืม ถ้าเราตกไปเราตายแน่ๆเลย เฮ้ย อ่า ด่านที่สองแล้ว เอาสิ อะไรบ้างเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย น่ากลัวจังเลยรถไฟเลยเนี่ย เดี๋ยวรอมันไปก่อน รอมันหยุดแล้วเราค่อยไป เราไม่ต้องรีบถ้ารีบเราจะตาย ไปเลย ถ้ารีบเราจะตายนะครับ ค่อยไปอ้าวปุ๊บ โอ้ดูสิข้างล่างอะ อ๋อ เดินไปเดินไป ให้สูงก็ได้ก็เรียก ว่าทำไมน้องคนนั้นไปเร็วจังอะ ไปแล้ว ปึ๊บ อ่า ด่านต่อไป ไม่ได้กินฉันหรอก ด่านต่อไปไม่ได้กินฉันหรอก โอ้ย เสียวสันหลังมากเลย มันสูงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย หืม ดูสิ ขอดูหน่อยซิว่ามันสูงแค่ไหน บ้าบอ ไม่กลัวความสูงกันบ้างหรือไงวะเนี่ย ไปเรา ไป กระโดดไปต่อเรากระโดดไปต่อเรากระโดดไปต่อแล้ว สูงจังเลยเนี่ยแต่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้ย เป็นไงร้อยชูจึง อ้ายเส้นนิดเดียวจะเดินได้ไงวะเนี่ย ว้ายเดินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป อ้าย เขียวแวบๆเลย ว้าว เกือบตก โอเคผ่านเว้ย เย่ ไปต่อ ว้ายจะเจออะไรวะเนี่ย โอ้ยนี่ ตัดฉันเลย ตัดฉันเลย ตัดฉันเลยนี่ เหมือนเรากำลังหนีอะไรสักอย่างเอาจริงๆไม่รู้เราจะเดินเข้ามาทำไมเนาะ ไปเดินต่อ ฮัลโหล เฮ้ยข้างบนเสียงอะไรนะ น่าสนุกจังเลย ว้าว โอ้ หนีตัวตลกไปชิงช้าสวรรค์นะครับ ว้าวช่วยด้วย ปกติด่านเนี้ย แปดรอบไม่ผ่านครับไม่ผ่านเหมือนเดิมครับ วิ่งหนีต่อครับอ้าช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วช่วยด้วย เบ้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  บายบาย สบายอ๋อสวยงามครับมุมด้านบนครับ สวยอลังการงานสร้างเสียนี่กระไร อืม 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 เป็นคนกลัวความสูงครับแต่ไหนแต่ไรว้า โอ้ยดูการต่อสะพานสิ ใครมันจะไปเดินได้วะเนี่ย ใครเป็นคนดีไซน์วะเนี่ยสูงมากเลยเนี่ยดูดิ โอ้โห ว้ายตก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  เสียวสันหลังแวบเนี่ย ว้าย เดินก่อนเดินก่อน ว้ายหลุดละหลุดละ อ่าไปได้ สวัสดี ไปไงอ่ะ เหรอ โอ้สูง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  อ้อ เฮ้ยเขียวไปทางไหนวะเนี่ย เอ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย เอออะ โหด่านนี้เคยเล่นยี่สิบรอบไม่ผ่านอ่ะ อ้า อ้าวรอดเว้ย อ้าตาย <laughs> ด่านนี้จริงยากชิบหายในความรู้สึกเออ เออเอาผ่านเลยโอ้โหโคตรเก่ง มาเรา ในที่สุดเราก็มาถึงวาบแล้วครับ เหมือนนรกเลยอะที่นี่ ฉัน จะต้องสู้ต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อผดุงความยุติธรรมไปได้แล้วโอ้ขอโทษขอโทษ ไป โอ้ นี่คือมือปีศาจแล้วเนี่ย ไปสู้ต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยอ้า ทำไม ขยายรถนิดนึงเออตึ๊ด ไป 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 ได้ผ่านเว้ย นี่อะไรเนี่ยอ๋อโดนไฟไม่ได้ ไปลุย เอาโอ้ไฟทำไม ไม่นึกว่ามันจะถึงเอาใหม่ไป อุ้ยฉันนี่เป็นไม้เลยโดนไฟง่ายพังง่ายเลยอะ โดนไฟนิดนึงไฟก็ไหม้เลยเนี่ยอึ๊บอ่าอึ๊บอ่า อึ๊บอ่า โอ้ยเล็กนิดเดียวอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย <laughs> อ่ะ อ่ะ ว้าย จะทำอะไรเล็กนักหนาเนี่ย ไปลุย จ้า วาร์ปต่อแล้วเนี่ย ฉันผู้ผดุงความยุติธรรม ฉันจะเดินทางต่อไม่ว่าไกลแสนไปอ๋อครับ พูดเยอะหน่อยก็ไม่ได้ ยา โอ้ย เอาใหม่ มันถึงเตอร์สเก็ตแล้ว ทำไมวิ่งเร็วกันจังวะ ไปเลย โอ้โหตาย ชีวิตฉันอันน่าสงสาร โอ้ เราต้องใช้ความเร็วนะครับด่านนี้ เตรียมตัวก่อนวอร์มก่อนวอร์ม พร้อมไป ยะ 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 โอ้ย ผ่านได้ไงวะเนี่ย เอาไว้ ผ่านได้ไงวะเนี่ย เย่ <laughs> ฉันผ่านเว้ย ไปไปต่อเรา ทำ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  ทำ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  ทำ ทำทำทำไป โอ้ดูพลังปลายเท้าสิ โอ้โหโหโห ดูพลังปลายเท้าของฉัน ไปก่อนเลยถ้ารีบฉันไม่รีบ กระโดด โอ้มันเป็นพลังกระโดดนี่หว่าพลังฝีเท้าเนี่ยกระโดดช่วย ช่วยด้วย <laughs> นึกว่าจะเก่งเอาใหม่ ไป ไป อุ้ย เอ้า ชิบหาย เอ้า ไม่นะ ขอสักทีสิ นี่ จับทริคได้แล้ว โดดไปเรื่อยๆ งั้นก็ตรงนี้ละครับ เอ้าไม่ใช่ เอาใหม่ใหม่ งั้นก็ตรงนี้ละครับ ไม่มีทางไปแล้วไงงั้นก็ตรงนี้ละครับ เอา เอา อ่าได้เว้ย ต้องเร็วอีกแน่ๆเลยว่ะสีเหลืองๆไปโอ้ยจริงด้วย โอ้ยฉันมันเร็วไปอ่ะ ไปแล้วน้อง <laughs> ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ฉันตกอยู่ลาวาภูเขาไฟนี่นา ฮะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย มันน่ากลัวเหลือเกิน เอาวะ ฉันจะสู้ต่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ว้าย ไปละ ฉันจะจัดการทุกอย่าง ด้วยตัวของฉันเอง ไป เต็ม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  เดี๋ยว จื้อตัวหน่อยครับ ไม่มีใครอยู่เว้ย เข้าฟรีนะทั้งนั้น ด่า อ่าอันนี้มันเกมใหม่แล้วนะครับเนี่ย ดูคนความเก่ง ความเก่ง ความเก่งกาจ เอาละ เรามาเดินต่อโอ้ยดูน้ำจะมาวางไว้ทำไม ไม่ใช่หนู เดิน อ้าแล้วแล้วหลบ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 โอเค กระโดดไปแล้วกันอ่าสบายมาก โหเฮ้ มันน่าจะเหยียบ อ๋อเหยียบได้แป๊บเดียวนี่เอง เออโอ้เออมาซะ อืมเอาไหมสามสี่ เออ <laughs> ปกติไม่เคยพลาดเกมนี้เลยเนี่ยอันนี้พลาดสองครั้งเลย ปกติไม่เคยพลาดเกมนี้เลย เย้เข้าไปต่อนะครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ นั่งตกอยู่นานจนฉัน และเบื่อ เออ อืม ทำให้ดูเฉยๆครับว่าถ้าโดนมันจะเป็นยังไง ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจครับตกปลาอยู่ริม ตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ นี่ผ่านอย่างสบายใจ อืม อยู่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ้าว มีคนอยู่ สวัสดีครับ อ้าว ตอนนี้เราจะมานั่งอะไร อืม ฮึบ ลุย อืม โอ้ ด่านที่แล้วที่เราไปกันมานี่นะ ตอนนี้เราอยู่ด้านข้างของมันครับ ตอนนี้เราเห็นทั่วแล้วครับ จากแมปที่เราไปมาแต่ละที่ ว้าว นี่คือห้องที่เราเพิ่งผ่านมา สูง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  ว้าว ว้าย ว้าย เฮ้ย นะ มนุษย์ไม้ของฉัน มาเลย อ้า ปิ้ว เอาวะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น แน่นอนไปทางไหน ก็สบายนะ อึ๊บ ตอนนี้ก็เอาจริงๆก็เป็นการจบเกมของเกมนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าบ้านอันนี้ต่อไปก็จะเป็นอีกเกมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองทดสอบว่าเข้าบ้านแล้วเป็นยังไง ฟิง อ่า เห็นไหม กลายเป็นเกมใหม่ซะแล้ว งั้นจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะมาเล่นเกมนี้ใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ